น่าพลาดแต่กูดูส่งแล้วฟ็อกน่าจะพลาดมันน่าจะโชว์ลายหายกูดูกันนอนไปแล้วโอ้ไม่กดเกียไอโนไอโน่ย่ก็จะโชว์มีนะเติมอะโรนถูกกว่าเติมเอง10บวกบวกบวกบริการเติมเกมย4ิชั่วโมงถูกคุ้มพอยเข้าไวภายใน5ทีและจะมีบริการผ่อนชำระสูงสุด10เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายถูกคุ้มไวขนาดนี้ที่ลิทแมนช็อปเท่านั้น

วันแถบไงส์วินโดว์วินโดว์ถูถูโอช็อตถูช็อตพุชชิ่งโกลเมควันบอลวันบอลเร็ววันบอลควงกราดเอทเอาต์คอมบินิอ๋อไม่ได้ไม่ได้ เร็วทูทูวันกาเดนไม่ชัวร์จะหายแล้วรับมันดโอ้ยโดนแต่ละช็อตเวอร์ยิ่งหาใช่ <g ül s> ขอเงนบ้งได้ไหมไว้เียร์ลีมาดิเียหวไรสัตว์โดนตัวหัวหัวหัวเว้นเว้นเวนเว้นอโคมขอเนบ้งได้ไหมไว้เียวร์ลี่มาดิเียโอทาร์เกอร์ can shoot can you shoot t for me I can dash ตั้มาุดยโอ้ย่้เล่นเลยวะเฮียเส่ว so sad หัวบวมตีไปไปเนาะไปดิเอ e อเคียวพัสอีมินเดือดอีมินอูมินอมินเฮ้ยวันมอพิซ่าเฮ้ยมีมีขีจริงมีขี้มีขี้วันชาร์ดวันชาด Spike down. You mid can text You can take. You can take. One enemy remaining. What t h e m a d long time ago. ส่วนหน้าอยู่โอเคได้ตัวหนึ่งแล้วไงน้องอย่าล้อดิเฮียเฮ้ยมิดมิดมิดขอพายเหรอเล่นเป็นหรือเปล่าอยู่กูยังไม่รู้เลยนะ Last player okay. standing

คอไปัเปปเยล่นหน้าเล่นสนไยไอ้ขี้ยไอ้เอ็กเลแน่เลยเฮียมีแม่งคนเดียวไอ้เฮี้ยที่เล่นปืน้ยอะไรก็สันอหนว่านะเผยไอเฮียเลนนี่ก็น่าจะเจสันเอ็กวเลตเดาไม่ยากเลยครับน้องสไตล์การเล่นอครับคิดจอออิ ่อยคอยพ่อแม่เอไ้เฮียสูไม่หยุดเลยที่เราเกลียดแม่งว่ะเวยยอ่าแม่งอยากเล่นหรอวะ d y d o n u s h n เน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 เ m เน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 นเนเนเนนนเ แม่แล้วมันไม่ดูบีเมนไว้เหี้ยโอครับอัลลามบอดอ้ย o e n e m y remaining ายล Oh one, my genius doesn't stop in the lab. Finally, one round. Last round before the switch. Finally. Cover.

อไอ้น้องวยจะยิงโมเมนได้อยู่ไหนเฮียแม่งไปมีดพอดีขออโคหน่อยเว้ยเฮียเรยกความมั่นใจหน่อยเฮียไม่ได้ยิงเลยโอ้ o n e m remaining c a t e g o w y One, her, her. One enemy remaining. Oh, oh, heaven, heaven, heaven! One enemy remaining. Enemy, oh. enemy. โอ้ยกันโอ้ยบกนก็เชี่ยช็อตที่ยิงเราแดดไอ้เชี่ยหนูว่ามันจะโดดแล้วมันไม่โดนได้ไงวะเชี่ยติดเล่นจับแพ้แล้วกู p i k e planted b a y อย่าอย่ารีค่อน Deploying drone One One Aim in, One Aim i d e f e r n a d I'm marking aim in ลายอะไรก่อน Oh left side, left side. One enemy remaining. Oh, no. oh. It. one down 5v2, 5v2. Yeah, they know i I think they one, one enemy A. remaining. Yeah, thinking right, เครับ <Sustain> ก <able calculator> ่อนเล่นบ้าจัดน่าจะเจสันนะถ้าคนนี้เป็นเอวเลตไงก็เจสันปมาร์กิ้งเอเมนไกไปกดไปแกนดิ้ง a h a ง i ซ s เด็ดอนมีรีจรกรีเทคตวรมรต

Okay, I go A, I go A. A aim me first. Uh. Oh, wait. <laughs> one, more, one more shot, one more shot. Reyna running shot. One more, one more. Aye, ah, it's, it's okay, rena got, it. got it. Spike down A. You try unknown hub. Be careful, fang. you yeah, go unknown. Spike down A. Careful behind you, rena Yeah, behind. One enemy remaining. Ling behind remains. you. Ling behind you. That should be behind. Yep. Yeah, it should be, it should be heaven. He he but he not push too late. I think A okay, K guys go. No no, it's pink spike. No no lie I think lie. lie. lie, lie. <laughs> <laughs> the, yeah. yeah. <laughs> Only heaven can go. If he, down, if he... drop down. Drop down drop oh, down. Oh my god. ไม่น่าพลาดแต่กูดูซองแล้วฟ็อกน่าจะพลาดมันน่าจะโชว์อะลายหายกูดูตาไม่เจ็นแหลกแหลกดีไม่งั้นเขาเรียวกว่าอะไรอะ่ะไม่งั้นนอนไปแล้วโอ้ไม oh uh, yeah, uh. ่เกดเฮี I ไอโน่ไอโน่ e ี่ค n จะโชว์มีนะไอโน่โนมาไอโน่ที่ที่คจะโชว์มี ไปไล่ใส่ไล่ใส่ No way <c oughs> Kill half night now ไอจัลล่คอนไปหน้าคำเร็วไปดีไลดีครับ Kevin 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 guys เวน่าเหว่เว้นล่าสุดตันเม่ไปนี่ยน่แก่เอาเอาเอาอาเหว่ Hey I'm marking A man for you Rated. Spike down A. Don't worry, I'm marking A man. They go Ooh. back. You oh man TP yeah, somewhere. Care main. garden. Want... I heard uh, jet, jet, jet. Okay. I have garden. It's okay destroyed. you go watch B man. One mid, one mid I think one guy playing outside Can you no, can you? Watch them <laughs> 30 seconds left. I'm marking lane for you. Do you have smoky e e m i n Smoky e e man shoot d ชูธนิษ e ์ marking omen, backside for you. Oh, โอ้อะไรอะ 140เฟิก140 140เป oh, no ็นโนทามตายว่าแต่ฟาดไอโอมาสดิสลาว์โซวาฟาดโซวา เอไอสลีป <I> uh ให้มันหลอกหลอดมึงไป uh ให้มันหลอกหลอนไอฟองไปนอนไม่หลับหลับดิหลับหลับหลับนี่ไงผมว่าแล้วยังไงก็ต้องเปนะ็นเด็กคุเรียนะแล้วก็เจสันเพราะผมไม่เคยเห็นใครเล่นสนยัยแบบไอ้เหียน่ารำคานอะ่ะเข้าใจใช่มมันดูออกไงสไตล์าการเล่นเลนมันก็แบบเจสันเลยใช่ป่ไปแล้วครับทุกคนซีอยู